สวัสดีครับทุกท่าน ภาพเก่าในอดีตวันนี้จะพาย้อนกลับไปดูอดีต เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เริ่มจากถนนที่จะไปทางเข้าอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ นี่เป็นป้ายเดิมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ รถเดี๋ยวอะไรรถเบนซ์คันนี้ก็วิ่งตุเลงตุเลงนะครับไปในถนนนะครับ ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปเยอะนี่คือตลาดบางละมุงนะครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ หนังแบบนี้เรียกว่าหนังบ้านนะครับ ไม่ใช่หนังเรื่องนะครับ เป็นหนังซึ่งผู้เมียจะกินที่ไปกับรถเบนซ์คันนั้นแหละครับ เป็นผู้ที่ถ่ายทำป้ายบอกเป็นที่ว่าการอำเภอบางละมุงนะครับ ท่านก็ดูนะครับว่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หน้าตาที่ว่าการอำเภอจะเป็นอย่างนี้ครับ ปัจจุบันก็เป็นตึกแถวไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้นะครับ เป็นกล้อง สิบหก มม เขาก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ในท้องที่ที่บางละมุงนะครับ บางทีก็ ตัดต่อสลับที่นะครับ ผมก็บางทีก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นที่ไหนนะครับ เพราะว่าเป็นภาพในอดีตตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ นอกจากจะมีป้ายนะครับ รถยนต์ก็ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเขาจะไปที่ไหนเห็นไหมครับ ทางแยกเข้าบ่อน้ำร้อนนะครับ เห็นไหมครับ แยกจากทางหลวงเพื่อที่จะไปบ่อน้ำร้อนนะครับ รถยนต์เขาก็จะวิ่งไปดูบ่อน้ำร้อนนะครับ ดูทัศนียภาพของ ชลบุรีในสมัยนู้นนะครับ ถนนเป็นอย่างนี้แหละครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เห็นคนเดินใส่หมวกไหมครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นชาวสวน ชาวไร่นะครับ เดินใส่หมวก นี่เขาก็จะมาถ่ายที่นี่ครับเป็น บ่อน้ำร้อนนะครับ ก็มีการสร้างเป็นศาลาคลุมไว้นะครับ แล้วก็ มีทำเป็นบ่อน้ำให้ลงอาบได้ด้วยนะครับ เวลาเขาถ่ายน้ำท่านคอยดูนะครับ นี่ไอขาวๆนี่เป็นทั้งไอฝุ่นแล้วก็เป็นทั้งไอ ของน้ำร้อนด้วยนะครับ ที่เห็นไหมครับ น้ำร้อนมันเดือดปุดๆๆๆขึ้นมานะครับ นั่นคือ บ่อน้ำร้อนนะครับ ก็อาบน้ำร้อนกันนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดือดปุดๆๆเลยนะครับ ฟิล์มขาวดำก็ดูยากหน่อยนะครับ ฟิล์มก็เริ่มเสียหายแล้วนะครับ นี่เป็นบ่อน้ำร้อนนะครับ ก็ คนชลบุรีน่าจะรู้นะครับว่าบ่อน้ำร้อนแถวๆทางบางละมุงนี่ไปแสนสบายอะไร เป็นเหมือนบังกะโลนะครับ ชื่อแสนสบาย แล้วก็มาถึงตรงนี้แหละครับ ที่ว่าการอำเภอศรีราชานะครับ เห็นไหมครับ ปัจจุบันไม่ใช่อย่างนี้หรอกครับ เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ นี่คือที่ว่าการอำเภอศรีราชาในอดีตนะครับ แล้วก็เป็นหลักกิโลเมตร ตรงนี้กิโลเมตรที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ถ่ายเกวียนนะครับ ที่กำลังเดินมา เอ้ยไม่ใช่เกวียนนะเดินนะเกวียนนะมา แต่ว่าควายนะเดิน นี่เป็นการ เลื่อยไม้นะครับ น่าจะทำเอาไปทำถ่านนะ ถ้าสั้นๆนะครับ หรือเอาไปทำฟืน ฟืนที่ศรีราชา ใช้สำหรับหัวจักรรถไฟเล็กๆนะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเลื่อยทำอะไร นี่เป็น ศรีราชาก็ทะเลนะครับแล้วก็จะมีไปที่ เกาะลอยนะครับเห็นไปที่เกาะลอยนะครับ เห็นไหมครับ เกาะลอยที่ ศรีราชา ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะครับ นี่เป็น มีการไปสมัยก่อนเห็นรางรถไฟไหมครับเป็นรถไฟ รถไฟเล็กๆนะครับไม่ใช่รถไฟโดยสารจริงๆนะครับรถไฟน่าจะเป็นรถไฟของ แต่ก่อนเคยเห็นในหนังปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เรื่องชั่วฟ้าดินสลายนะครับ เห็นไหมครับรถเป็นรถไฟเล็ก ไอ้ฟืนเมื่อกี้น่าจะเอามาใช้กับรถไฟนี่แหละเนาะ รถไฟพาคนไปที่เกาะลอยก็มี ขึ้นไปไหว้ ผมยังไม่เคยขึ้นไปนะครับวันที่ไปศาลมิตรชัยบัญชาก็ว่าจะจริงๆอยากจะไปดูนะครับว่าจะเหมือนภาพ ในนี้หรือเปล่านะครับแต่คงไม่เหมือนหรอกครับจะไปดูความเปลี่ยนแปลงนะครับว่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับจะขึ้นไปดูแต่เมื่อวานก็ ที่ไปศาลมิตรชัยบัญชาก็ ยังไม่ได้แวะไปดูนะครับเพราะว่าโอ้โหรถติดมากนะครับไป ชลบุรีช่วงเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นี่ อึดอัดเลยนะครับรถติดเยอะมากเลยไม่เหมือนภาพที่ท่านเห็นอย่างนี้หรอกครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นี่ดูโล่งโปร่งสบายนะครับน่าไปนะครับปัจจุบันนี้มันติดอยู่บนรถเป็นชั่วโมงนี้เบื่อเลยนะครับ นี่เขาก็ถ่ายเป็นน่าจะเป็น สถานที่ตากอากาศหรือว่าเป็นสถานที่ราชการนะครับซึ่ง เขาต้องถ่ายอาคารสถานที่ซึ่งดูแปลกหูแปลกตานะครับ เหมือนบังกะโลเล็กๆนะครับให้คนไปเช่าอยู่นะครับ กล้องก็ค่อยๆแพนไปนะครับเป็นกล้องถ่ายทำหนังสิบหกมมนะครับถ่ายด้วยฟิล์มขาวดำนะครับ เรียกว่าเป็นหนังบ้านนะครับสมัยแต่ก่อนต้องเป็นผู้มีอันจะกินนะครับที่จะมีกล้องนะครับหรือไม่ก็ต้อง เกี่ยวข้องกับกล้อง การถ่ายหนังนี่บอกว่าไปกรุงเทพเจ็ดสิบห้ากิโลไปฉะเชิงเทรายี่สิบสองกิโล แล้วก็ป้ายทางนี้บอกไปชลบุรีสิบเจ็ดกิโลนะครับก็จะ มุ่งหน้าไปชลบุรีด้วยทางสิบเจ็ดกิโล ทางเส้นนี้แหละครับ ก็น่าจะเป็นมุ่งมาจาก บางปะกงหรือเปล่านะครับเพราะว่า เดี๋ยวท่านจะได้เห็นสะพาน ที่รถคันนี้จะวิ่งไปนะครับ เขาก็ถ่ายที่สี่แยกก่อนนะครับเห็นไหมครับรถโดยสารประจำทางวิ่งไปแล้วก็กำลังข้ามสะพาน เทพหัสดินนะครับมีคนบอกว่านี่คือสะพานที่ ข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ แต่ก็ดูไม่ออกนะครับว่า ข้ามจากฝั่งไหนแต่เมื่อกี้บอกว่าจะไปชลบุรีนะต้องข้ามไปชลบุรีนะครับ เขาก็ถ่ายสะพานนะครับแล้วก็ถ่าย กล้องจะอยู่ในรถอีกคันหนึ่งนะครับก็ถ่ายถึงไปติดรถคันหน้านะครับดีไม่ดีก็อาจจะมีสองกล้องนะครับเพราะว่า บางทีเขาก็ถ่ายแล้วก็สลับกันเห็นไหมครับถ่ายจากหลังรถไปหน้ารถคันอื่นนะครับข้ามสะพาน เป็นสะพานซึ่งเปิดนะครับเปิดตอนนั้นแล้วก็ น่าจะ ตื่นเต้นกันนะครับดูถนนลาดยางนะครับที่วิ่งไป ชลบุรีนะครับเขาก็จะไปเที่ยวทะเลแหละครับเพียงแต่ว่า ดูจากภาพนี้นึกไม่ออกนะครับว่าเห็นไหมครับนึกไม่ออกว่าเป็นทะเลที่ไหนของจังหวัดชลบุรีนะครับ ถ้าทัศนียภาพยังเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเกาะลอยนะครับแต่ว่าถ้าทัศนียภาพยังเหมือนเดิมนี่ คนชลบุรีหรือว่าผู้ที่คุ้นเคยหรือผู้ที่ นิยมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นี่ก็น่าจะจำได้นะครับว่าถ้าเห็นแบบนี้นั่นคือที่ใดของชลบุรีนะครับฟิล์มนี้จะยาวอยู่ประมาณแปดนาทีเศษๆนะครับเป็นฟิล์มซึ่ง เขาถ่ายทำบันทึก การเดินทางการท่องเที่ยวนะครับ ไปที่ว่าการอำเภอบางละมุงไปบ่อน้ำร้อนไปที่ว่าการอำเภอศรีราชาไปเกาะลอย แล้วก็ข้ามไปที่ ชลบุรีเพื่อที่จะไป พักผ่อนที่ ชายหาดที่ชลบุรีนะครับนี่น่าจะลงมาจาก ที่เกาะลอยนะครับ ท่านที่เคยไปลองดูนะครับว่าทางเป็นอย่างนี้หรือเปล่าตอนนี้นะครับ จริงๆถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเขามักจะอนุรักษ์นะครับทุกอย่างมักจะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เห็นเรือนะเห็นทะเล นี่ก็เป็นคลิปซึ่งผมนำมาลงไว้เรียกว่าอะไรสลับกับ หนังเรื่องนะครับหรือหนังสารคดีนะครับเพื่อ ให้เห็นความสำคัญของการบันทึกภาพนะครับว่า สิ่งที่กล้องถ่ายหนังบันทึกไว้นั้น ต่อมาจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเหมือนเป็นแผนที่นะครับเหมือนเป็นบันทึกความทรงจำนะครับดูเขาถ่ายรถยนต์วิ่ง นะครับมีรับหน้ารับหลังด้วยนะครับเหมือนต้นตาลไหมครับต้นตาล นะครับก็จะวิ่งมาแล้วก็จะมา พักที่ เล่นน้ำที่ชายหาดมีเรือใบด้วยนะครับเห็นไหมครับ ก็เป็นที่น่าสนุกนะครับว่า สมัยก่อนก็เป็นที่ไหนนะครับอาจจะมีถ่ายมาติดป้ายถ้าถ่ายติดป้ายเราก็จะรู้ว่าเป็น ที่ตรงไหนนะครับแต่ถ้าไม่ติดป้ายนี่ก็จะไม่รู้นะครับเพราะว่า ลักษณะจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็เป็นบ้านพัก หรือบางทีเขาก็เรียกว่าเป็นบังกะโลนะครับหรือบ้านพักตากอากาศนะครับ ภาพเก่าในอดีตเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ชุดนี้ก็จะหมดลง เพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมชมภาพเก่าๆจากฟิล์มภาพยนตร์นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ